นั่งที่นี่นั่ง
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาหาปิด
เออปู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 อ่ะสบายดีสบายดีลุงป้าไว้สบายดีจ้าสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีนะแม่ลูกเออสิความบอก
เห่าไปวะ สบายดีจ้า พูน สายปลาลุงนะ ขับคำ หิวเข่าวพี่น้องเอ้ยบ่ายโมงกว่า
หิวข้าวหม่อมก่อน
โอ้ตกเด้อตกเด้อท่วงกระปูอยู่บนชุกจะกิน
โยมมือนะฮะฮะโยมมือได้ฮะ
นั่นไปดึงมันให้เจ็บบัดนี้นั่น
มันเจ็บนะฮะ
นั่นชอบพอดีแน่
ปวดอ่อน
พดมันก็ยุ่ม่ได้นะมือตัวเองก็ยังเจ็บลูก
ค อยๆเด้อ
ให้ได้บัดนี้เจ็บอย่าไปใกล้มันเด้อบัดนี้ดินตัวนี้ตัวแม่ปิดเลย
มันปวดเจ็บคันใช่ไหมอันนี้มันโยม
ป้าตัวเวลามันยุ่มไปเลยเขาไปเห็ดทันนี้นี่แสบมาหวาดนะ
เจอก็เป็น ตุ่มเป็นยังตุ่มคันเป็นยังยา
บ้า ตายไปทางใดบัดนี้กู โอ้ยลิ้นตัวหนักกว่าเฮ้ยอย่ามาลิ้นตัวมันมีอันนี้ยุ่มนี่
อืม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 
เออลิ้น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 ตัวนั่นแหละเออ หมาเห่าเห่าคน กินกุ้งคาม
อืมช่วง
ลิ้นรถลิ้นรถ
ไปจะวน อ่ะ
ประมาณนี้แหละเห็ดอีหยังกันพี่น้อง
หลักมือก็ลูก
มันหลดยุ่มเจ็บเถอะได้ เหนียว ปิดปีกมันออกมันจะเข่าเครื่อง
อ่ะ หิวข้าวไปใช้แล้วกินข้าวก่อน
บ่ายนะ ตอนบ่ายสองมันตกตารางนะลูกแมงนะคะ แมงขับ
มาพอมาคนกับว่าคน
เล็กน้อยก็เชลมาก็เห่า ก็ได้ยินหูเข่าหูออก
ผมพันมากระลงวะ3 โมง 4 โมงวะ จับก็จับเฮ้ยเออ
เด้จับดิหมอน กำอยู่
แล้วบ่ทำนี้เนาะ
จับไอ้เดี๋ยวมิวกี้ยังลิ้นนะ
จับแล้วลูกจับแล้ว
ผูแม่ขับไต่ไปเลยจับใช้แม่ขับตัวหนึ่ง
นั่งลงนั่งลง
แม่ขับเจ็ดตัวเลยทั้งหมด
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง อยากจับหัดยาน ยามันครบเลยยามันอันนั้นเด็ก
มันเคยยุ่มเพิ่นบ่
กี้ กี้เอ้ย
โอ้
กี้
ไผเอิ้นผู้ไผเอิ้นผู้ไว้
หันหน้ามาเนี่ย ได้ของลิ่นเลย
ผู้ สบายดีจ้านะแม่บ่สบายดีเลยเดี๋ยวนี้ฮะ บ่ค่อยบอกเลยให้บ่สบายดีเลยเดี๋ยวนี้ นี่เหม็นมังแก้วมังกรเพิ่นกินที่บอก
มาเลยเป็นยายกวดลงพื้นเลยกินอยู่
ผู้เดียวเลยฮอดบ่กินนะเก็บใส่หม้อ
เก็บใส่หม้อลูกเก็บใส่หม้อ
โอ้ยใส่
นั่งขักไทเดอร์นี่ง่ายลังสิต้มงูอย่างแห้งเลย
เออเพิ่นนั่งนะเดี๋ยวนั่งอย่างเดียวสนุก เบิ่ง ก็ได้ขัวอยู่บ่หลายปานใดเนาะ
อืม
พอได้ขัวกินข้าว
อืมอืม เออลูก
บ่ายช่องพู้นแล้วนี่
โอ้ยก่อน
มันตกป่องได้
ตกกลางไก่ตอดนะฮะ
ก็ล่างบ่ได้กินหายากก็ได้พี่ได้ตัวหนึ่งนะฮะ โต้งน้ำไส้กับไส้กับเบิด เพราะว่ามีพี่น้องเคยถามที่เห็นไฟโต่งเอาน้ำอยู่หันเนาะว่ากอกก็มีคือเป็นยังต้องไปเปิดบนอื่นมันเป็นน้ำบาดาลมันเป็นน้ำประปาเนาะพี่น้อง มันเป็นน้ำบาดาลเขาต้องไปเสียบไฟเนาะ แล้วก็ที่โต่งใส่อันนี้น้ำมิวกี้อาบเพราะว่าอันนี้นี่น้ำเอาไว้ล้างถ้วยทั้งเถื่อยันมีน้ำเก่ามันเรือแล้วยันเป็นแสบประตูนะ เลยต้องโต่งเอาใหม่ตัวที่ ไว้ให้คนอาบ
เมื่อบ่
พลอยใช้แห้งอยากบ่พลอย ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยพอได้กินนี่ลายเป็น ไข่มันอ่อน ยังขับ6-7 โต
ดึงยังลูกนะ
มันยังอ่ะ
ไปใช่ปะ
มิวกี้ไปทางใดแม่หรือเฮ้ยพาลูกแล่นตากแดดนะคะ น้ำมันแห้งก่อนค่อยใส่น้ำมันยังอยู่น้อย แล่นตากแดดไปลิ้นขี้ต้มเด้อขี้ต้มนะหันยังระบกในนี่นี่ ในเฮือนนี่ยังระบกซ้ำ
เอาเพียงมาบุก พื้นนี่กระตุก
ตก ตกคู่มือ
เท่านี่กระตุก
เล่นฝั่งเฮือนคือกันแล้วค่ะหง โอ้โหเป็นบ่ายสองบ่นี่
บอก
เกือบฮอดแล้วพี่น้อง
บ่ายสองแล้ว
ฮอดเลย บ่ายสองมันมากินข้าวพี่น้อง
อย่าลูกอย่า อย่าเอามาชะหัวจะหัวล้านค่ะ
บ่อยากว่าตำบัวมัน
มึงบอก
มันสิตำกินหน่อยนึงเท่านั้นนะ เด้มันแห้งพี่น้อง แรงกินยังเด้ เดี๋ยวกูคายบ่ฮะ
ตรงส่วนจริงเลย
เออไม่เลยเนาะ ของเมื่อกี้ได้ปูคายมาแล้วก็งูสิงตัวหนึ่งพี่น้อง แรงกินงูสิงอ้าวเอามาหัวโดนข่อย นี่ แล้วเลยพี่น้องเอ้ยกินแล้วมาเด้อพี่น้อง คิดว่าไข่ห้องไม่มีไข่มันขับเลย เปลือกมันแข็งๆต้องคายถึง เปลือกมันจะทำไงมัน
ผ่าเลย
อืม
ผ่าแล้วใส่ไปเลย
อืม เอา เอา สงสัยตกอีกแน่นอนเลย มันออกมันดีแซ่บเลยพี่น้อง
ก่อนมันเป็นนายไพ่กัดเจ้ากัดหรือไพ่กัด
จักแล้ว
ฮะ
นี่ไปไม่แต่พอใจอ่ะ
บอกล้างมือก่อนตาล้างมือก่อนแม่เก็บแล้วล้างมือแล้วมากินน้ำซัพพอร์ตย่างไปย่างมาอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้ำกัน น้ำที่มาแล้วมันบอก
ขวดนมน่ะขอยังไปละลวกน้ำห้อนแล้วหาเดี๋ยวเข้าเอาให้มิวกี้กินแล้วค่ะ มันเปิดพาไว้เป็นวันจับกิน ลวกน้ำห้อนซะก่อน
สบายดีเด้อพี่น้องกินบ่ลูก ไหนกินตัวไหนกินตัวไหน
มันขับว่าหรือมันคาม
มันแข็งนะ
คุณยายกินกันยังแข็ง
แข็งพอแล้ว
แต่ว่าแซ่บแข็งนะพี่น้องต้องคายออก สบายดีสบายดี หลังๆไพ่น่าเห็นชุดแบบนั้นฮะคุณเก สบายดีจ้า
น้ำอะไรค่ะ
โอ้ ตุ๊ ยิงด้วยยิงค่ะเนี่ยยิงกล้องเห็นลูกมันได้สบายดีบ่เห็นหน้าค่ะ
บุจ้า
สบายดีจ้า สบายดีจ้าอีกลูกไปเห็นหน้า
สวัสดีจ้า
สบายดีจ้า
ค่ะค่ะ
เช้านี้ก็สบายดีจ้าสบายดีจ้าไปไทยสบายดีจ้าเอ้ย ใครเห็ดชุดให้ใครหมัด อ้อมเอวให้เจ้าแพนบ่ จุบหวานจุบหวานจุบหวาน ตีนกล้องขนาด เอ้า
เบิ่งไหนเบิ่งไหน
แข็งลูกกินไม่ได้ลูก
นี่ตัวใดไหนไปจะกินเลย
ใส่ลูกใส่โอ้ยมันคือกิโลไอ้กี่
ฮะ
เนาะ
พี่โหลนี่ค่ะมันกินด้วยได้
อ่อนหล่อให้มันกินก้นมันเด้อ มันแข็ง
ไม่จะกราบนะ
ชุดจ้าอีกเหรอ นุชุดจ้าเอ้ยมันอยู่ โอ้ มันที่ล้ำเลยมันนี่นะ ทุกวันนะบ๊ายบายไหม
อืม
พอใช้อยากชุดจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พอใช้ชุดจ้าไหม
จ้า
พอใช้ก็จุ๊บเครื่อง
จ้า
จ้าหรือไหมลูกจ้าหรือไหม
ใช้หมัดผมทำไม
จ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บวันจุ๊บวันจุ๊บวัน จุ๊บวันได้ไหมจุ๊บวันได้กี่เห็ดจุ๊บวันได้ไหม
ม่วนเถอะเนอะมาเถอะ
ไปถอยมาถอยมาลูกมา
อืม อืม จ้า
ได้เห็นดุอ่ะ
เห็นด้วย
ลมดีเนาะ อยากเบิ่งเจ้าของโอเค
อ่ะ จะกินเนาะ มันบอกคือชิ้นแห้งนะโอ้ย
กินแห้งเคี่ยวไปเคี่ยวมายังแบบเป็น ค่อยไปทีเล็กหน่อยเนาะอันนี้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้จะหย่าแล้วนี่ค่ะ
เอามาเอาแล้ว
ลากลิ้นเห็นยัง
ตาปิบๆลูกตาปิบๆลูก
อย่าลากลิ้นอย่าลากลิ้นไปไปไป โอ้โห
มาไปลูกไป
อย่าไปใส่ไหม
เอาไปมาเล่นเจอแล้วบ่
อืม
ลิ้นกล้องขนาดมิวกี้
ให้พ่อกินไหม
เอามากูที่มันตกสลังนะ เอามามา ชอบแพ้อยู่เนาะหมัดผมใหม่ฮะ เด้อพี่น้องกินข้าว
จ้า
คืออยากเห็นตัวเองแต่แล้วแต่ลมณ์แล้วบางมือเห็นตัวเองถอยไปถอยไปโป๊กกล้อง แมงคามจนเด่นไปพูดแล้วมันกระโดดเนาะ
วันนี้ฉันจ่วยฉันพร้อมคุณว่า
เออผมก็พร้อมเสื้อก็พร้อมเมื่อกี้ฮะ มันพยานจะบอกว่ามันนี้จะปะตู จะปะโตคนพยานจะบอกมียาพอใช้
หมดยาน
เมื่อไหร่เห็นพอเมื่อกี้ใส่เสื้อกล้าม หนวดเขาผ่อนบริโกนอยากพอใช้ให้ย่าน แต่ปกติไปกับไปย่านเนาะ ห่านไปลิ่นบัวแม่ไว้มันถือว่าจำนะ มันอย่างเงี้ย
กินจนแขวผ่าครึ่ง
อย่าโยนลิ้นนะไปเชื่องไว้
วันจนชื่นแห่งก็แขวผ่าครึ่งเลย
เหนียวเหรอ
เอ้ายำก็บาดหนึ่งเลย
แถวแตกครึ่ง
แขวแตกเปี้ยเลย
เมื่อเพิ่งกระโดดเหรอพุ่นไปไว้พากระทังอ้ำอ่ำผมมัน ถูกป้าจกใส่ปลากระป๋องแล้วบัดนี้
สรุปแล้วเรือครึ่งหนึ่งแถวอันนี้โอ้ย กินยังก็ยากแล้วเริ่มเจ็บแขวแล้ว
ไม่เชื่องหัวลิ้นนะคะ
อ่ะ พอ พอเด้อพอแล้วลายเลยผ่านป้อน
หาอันจะกินจะคำจะอิ่มหรือยังบอย
มันเป็นยังดอก ทำง่ายๆก็จะป้อนอยู่ดอก
ยัง
ฮะ
มันยาก แข็ง เอาไปเก็บมาไปแมงคามผุดตัวหนึ่งผมไม่เก็บผม มาหรอกมั้ง มายายเห็นก็ว่ายังอยากอยู่
แม่งหมดแมว
ก็โอเคนะพี่น้องพอคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ก็แซ่บลายขัวแม่งอันนี้ แต่ว่ามันก็แข็งเขาต้องคายออกมาคู่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีแล้วพี่น้อง
สวัสดีนะพี่น้อง
สบายดีมีแม่อยู่บ้านนะบ่เห็นหน้ามีคนจับกล้อง
เออ
เต้นก้มบ่ บาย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 วันนี้บายบายเต้นโชว์อีก
เออ
ก็ยังงามครับเหมือนเนาะ
บ๊ายบาย
บาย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  สบายดีจ้า ไปดีจ้าเลยแม่ ไปละ อ้าว พูน จุ๊บจุ๊บจุ๊บหวาน
เกงเข้าวินแหละ
ดึงออกมาเนี่ย พ่อวันนี้พ่อไปแล้ว